ท่านทโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวขรงนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จตสมมัสมาสัพพัตเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบาลีเรื่อนรกขุมนี่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอาเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่และขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกเียงกลุ่มเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค <c oughs> ือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีคับเรียกว่ามีไม่พอสำหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคำว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนันหลายที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าทานนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอมีความจริงเขาไม่ได้จ้างผมม่าโฆษณาหรอกนะ่ะเว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แก่เมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสือก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องหิ้ตกกังวลเขาจ,จัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันขึ้นนรกคุมใหญ่คือเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกคุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในนรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักประยะหนึ่งพ่เถอะเอ้ยมก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีท้าว่าอย่างนั้นแต่ความจริงผมว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ยาตบ,บาลไา้หมอนี่เรียกชื่อลิ้นมมงแข็ง แกขยันทํางานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกจะเหน็ดเหนื่อยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันานาทะแย่เลยเหมือนกับคนอื่นเพราะว่านรกกุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ปราิจากอ าาศจักอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์ท่านพนาถ้าไม่ก็ดีนะไอตาผมมันไม่เคยดีอ่านหนังสือไม่เคยออกเรีย <c> ก <oughs> ว่าของท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตแห่งความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรกท่าว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานในรับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกคุ้มใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนนอพระเนนไม่ต้องห่วงอ้อยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เ้าเตรียมไว้แล้ว่ตนบอกว่าหน้ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่ราวก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุทั้งบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสะไฟที่ร้อนระอุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตวน์นรกยุ่นเนียงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามํานวนอของท่านนะมันคุกครักคุกรักกันหน่อยแล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกอเวจีนี้ก็มีระมาณมากกว่านรกคุม,มอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันแม่ผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบายบอกแ,แออัดยัดเยียดที่หมายความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกราจารย์สอดใส่คำคำบ,บอกว่าแออัดยัดเยียดไม่เมียผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบายและการสวยทุกเวททุกโโทษท,เวท,ทเวทนาในกุมนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายวิยาบทไม่จริงเพราะนี้ท่านพูดกับท่านถูกเอ๊ผมจะมากไปละมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจา้าท่านพูดท่านถกเสมอท่านบอกว่าหลายดิยาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เอ๊ะ hey, ไม่จริงจริงหรือไม่จริงผ้นไปไม่ถ้วเคยนั่งเคยนอนทําบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้นีนหมายความว่าคนเคยเดินทําบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทําบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานรกนี้ เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังด้วยลักสณะาเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นนั้นว่านรกขุมใหญ่แปดขุมหมดกันแปดขุมเพียงเท่านี้แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอาจารังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนักทําไมท่านยิงใช้ศัพท์อาจรังคาว่าอ,าจ,าาาอาจารังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดินไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าอไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแหละความจริงไม่ใช่ไปอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไว้ ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมและก็หลวงพี่ผู้พี่องค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือว่ะเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิทธิยาบทก็าพูดง่ายดีกว่าพูดภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบถเวรสาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านตโกการิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทําท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึมานั่งเหยียดขาไว้หน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้นแล้วสองมือรัดปลายเข่า ในท่าน,นี้นะท่าของท่านปโกกาลิกะและไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านเพราะว่าตามที่โยวท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยดกันนั่ะก็หมายความว่าคนในนรกคุมนี้น่ะมันมากเหลือเกินแต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่นานใช้ศัพท์ไปสำนวนศัพท์เนี่ยท่นนานนานๆเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเ <c oughs> จนั้นท่านยังไม่ย,ยอมให้เลิกพร่มบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวลีควบคุมไม่ชา้าก็พัง นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยังสอสแสดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กชานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงงพ่้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กเด็กนี่ผมก็ไม่รู้ มันรกจะมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเ,อเวทีมาหานรกเพราะท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทำไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเทนเทวทัตท,ท่านอยู่ที่ไหน แต้ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ,ญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผาไม่หอกตรึงเมื่อถามได้ทีว่าท่านท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นน้องพ่อปานเล่าให้ฟังเออเอาข้อที่ <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่า,านไม่ได้เห็นหลวงพ่อาปานท่านเล่าให้หฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเป็นันดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรก ท่านลุงลองเออนั่นถามว่าทําไมจึงอยากดูกลุมนี่ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตแล้วก็จะต้องตกเอเวจีมหานรกท่านลุงบอกไว้ช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวทีมหานรกนี่ไม่ใช่จมะมาตกแต่เฉพาะคนอ,อ,อักตรันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอืน่นเช่นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดโกงยื้อแย่งก็ดีหรือว่าทำการเมสเมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดมดเทคโก็ดีเพราะว่าทำจิตกเกลือกลั่วไปได้ความเสียสติคือเการดื่มน้ำเมาก็ดี <c oughs> แ้งหมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือขฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระห <c oughs> ัารทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบโรหต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำไปอจินพกรรมก็ลงนนรกขุมนี้รักขโมยยื้อแยง่งคดโกงไปอจินพกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกรรมเมสุมิชฉาจารย์เป็นปกติแปรจินตกรรมก็ลงเหมือนกันปากร้ายใจเสียก็ลงอาเวจีแปรจิตกรรมแม่ไม่ใช่จิตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปอปรกิกรรมหรอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอาเวจีมหานรกรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราไม่ไรเป็นปกติขาดสติสมัญญะก็ลงอเวีจีมหานรกฟังท่านลงอาิบายให้ฟังใจหายวาบให้ใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไหร่มาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาดิบาตแกจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยไข่ว่านาดีบาดท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไปถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่แป็จิินกรรมนี่แล้วการพูดโกโหกหมดเท็จอีนี่ไม่ค่อยดีนะคะถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนลนะ่ะกาเมสุมีฉาจา์กับโกหกเรื่องโกหกนะี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกแล้วสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหัดโกหกาสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แม่มันม,มีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกแล้วโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แกแล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษกาเมีนี่มันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปแต่รนรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดกับคุมที่แปดเจนผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านรราน,มมารนรกบริวารยมมรรคยันนรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุมการเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่พ่งคุยอวดท่านฉัก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้นหลายรียกชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึก,กว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในผมลงมาบาลจาัะท่านลุงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูแล้วก็ท่านลงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระบรมโลกในเชตทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นิสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้ชำนาญในการลงนรกไปการเกิดเป็นเปรตแปลสุดกายเป็นสติเดชนันเราเป็นผู้ชำนาญการเราก็เบ่งได้แต่เสียดายไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลุงท่านก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปับ๊บนรกกระเีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นนาภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เพราะว่าบางทีนณภาพของท่านทํให้เห็นได้ไกลท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณของนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณของนรกทั้งหมดไม่กว้างใหญ่ไพศาลมองมันดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับมาเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามาั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่านอย่าไปอยู่ไม่ได้ไม่ไต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานรกที่อาจจะกท่านผู้ปแปลนะไม่ใช่แต่กัาาจารย์ ที่พออนเกสซือมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแยกครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียก,กันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เอ็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กเที่เหล็กที่เป็นแพงสี่ด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหกด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดเาสังเกตดูเตาสูบเผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเป,นเปลวี่ยไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไฟในอเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นจะดุมบางแจ๋วไมรยกัศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกันดูแดงฉานสัตว์แต่และคนสัตว์นรกแต่และคนสูขออกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัพมันพุ่งลงมาจากเพนดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดจนไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอกปักยุ้งล่างปลายหอกติดชูมบนแล้วปักจะข้างหน้าไปหางหลังปักจะข้างหลังไปหางหน้าปักข้างซ้ายไปหาขวาขวาไปหาซ้ายท่านยืนกลางแข้งกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วนรไอ้หอกให้มันเกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกกาลิกะมองดูถามว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับเทวทัตอยู่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกระดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระพุตบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุระยะการขยับเขยืขย่อนไม่มีนรบกคุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบ,บายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอ้สบาย นี่เป็นาการในเวจีมหานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่กันฟังตามธรรมบาลีแล้ว่าเทียบกับที่เห็นมาผมเม่คนอยากรู้อยากเห็นท่านก็รู้อยู่แล้ว <c oughs> ถ้าท่าย้อนก็มาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านรลโกกาลิกาก็ต้องขอบอกว่าพระเทวทัต บาทยออิยานต้องการความยิ่งใหญ่ในศาสนา <c oughs> ในความทะเยอะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัวตเทวทัวตปราศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจา้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ,จ้าใจดีและท่านนองตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกขืองลงงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของวรานางพิมพ์พาซึ่งเป็นมเหสีข็งองค์เดชเปชินสีสมัยเป็นครวัต <c oughs> เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติพอเห็นไดอากาศในมิตกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครอง ไปขออน,นิญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่สรงอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสม,มาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอาตรา,าวกทั้งสองพระหันก็นยังม,มีมากการที่ยาวหมูปา่าเข้าไปปกครองอยดสีมันจะเหมาะสมกันเพยียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สึิตัว <c oughs> ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนายขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังธน,นูพวกนั้นเป็นประสูสิทาคานาคาหันกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถงานพระบาทพระพุทธเจ้าหลบโลหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระอนุร์ก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทํากรรมใหญ่เือแสงเพรทํทำสงที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามาัคคีกันเป็นสองพวกจนกระทั่งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ ท่านบอกรรมนี้เป็นกรมหนักที่สุดที่พระเทวทัตกบพระโกการิการธรรมเพราะนั้นว่าพระเทวทัตทำกรรมหนักมากจนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตายสำหรับพระโกการิกานั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าให้กันฟังคร่าวๆย่อๆ <c oughs> <c oughs> จะได้จำง,ง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังแนะมันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่ยนลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดีคำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำรรอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถเจเรองตนนี้เข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี่บุนคคลที่ลงมีตัวอย่างมาก แต่ว่าขุมอื่นไม่เคยมีในวันหลังจะนำมาคุยฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกขะองค์สมเด็จประจินวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเื่่อกรรมฐานมองดูเวลาก็หมดสแล้วก็ต้องขอหยุดก่อน ขอ,อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดีในตอนนี้ไปข้ามันดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโปรดตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานและกรรมฐา,าน <c oughs> และฟังคำแนะนำในการปฏิบัติกรรมฐา,านสำหรับวันนี้ขึ้นต้นกระสินสิทถ้าเตรียมตัวรับฟังได้แล้ว